สวัสดีครับ วันนี้จะมาสุ่มกิจกรรมศึกประชันคาตานะให้ดูหน้าบาร์กับใช้กี่ diamond ไปดูกันเลย ตอนนี้มี diamond อยู่ หนึ่ง สอง เจ็ด สอง สาม นะครับอันนี้มาแรกไปกันเลย ได้มาแล้วนะ สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับ ใช้ diamond ไปทั้งหมด หกร้อยเก้าสิบสี่ diamond นะครับ เดี๋ยวมีอะไรมาใหม่เดี๋ยวจะไม่รีวิวให้ดูนะ ใครมาใหม่ก็ติดตามให้พี่ด้วยนะ ไปแล้วนะครับ ไปเจอกันครับ บ๊ายบาย รักคาโนนะ